นอนในตะกร้าก็ยังอ้าอยู่นะคะคุณมนตรีดูอะไรนี่ คนมันชอบท่านี้นะ มันนอนสบายอ่ะท่าเนี้ย ดูสิ ตายแล้ว หลานยายแต้ว นอนอ้าลางชางน่ะไหนไหนจิมมี่อ่ะจิมมี่อยู่ไหน ออกสื่อไม่ได้นะเนี่ย โป๊ะ ห้ามออกสื่อ ก็มันสบายท่าเนี้ย
หนอน
จะหลับตั้งท่านี้แหละ ว่างจัง
เขื่อน
ว่างจังไอ้นอนไป
ต่างจังหวัด
ไอ้นอนรอ นอนรอแต้วเลิกงาน
จันทบุรี
แต้วรีบกลับบ้านนะรออยู่ รักรออยู่นะแต้ว ไอ้หลับก่อนหลับก่อนเมื่อคืนไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอน อ้าย เหมือนขี้เหล้าเลยท่าเนี้ย โอ้
กระดาษ กระถางกระดาษ พูดเองด้วย
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
ง่าย นอนดีๆถังเงิน
ยากไปเลยนะโดม
โอ้ยใครต้องนอนดีๆกันแน่วะถังทอง
ผมเดือด
มึงก็นอนอ้าหลังฉางไว้น่ะ ว้ายหน้าไม่อาย อ้าอยู่ตลอดเวลา เฮ้ย นอนไปนอนไป
จะคุยกัน
มันเป็นยังไงมันไม่ได้ที่ไงล่ะถังทองถังเงิน
ภาษาไทย
โอ้ยมันคันว่ะ มันผัดขนมันคันขนว่ะ
จีน ญี่ปุ่น
น้องตุ๊กตาก็อยู่นะคะ ว้าย ตุ๊กตาตัวโปรด
ลิซ่าแบล็คพิงค์เจนนี่
นอนด้วยกัน
นักร้อง
ไม่อาก็ได้